Personal condition personal condition ประกอบด้วยการให้ความหมาย ประกอบด้วยวัฒนธรรมความเชื่อสถานะทางเศรษฐกิจสังคมและการเตรียมตัวและความรู้ อย่างที่เมื่อกี้เราใช้ความคิดของเราว่าการที่คนคนหนึ่งจะใช้เวลาใน3 เดือน 6 เดือนหรือ1 ปีในการเปลี่ยนผ่านจากการเป็นนักเรียนไปเป็น RN เราก็ออกความคิดว่ามันเป็นนู่นนี่นั่น แต่ว่าถ้าความคิดของเมลิสในทฤษฎีนี้ประกอบด้วย4องค์ประกอบ การที่คนคนหนึ่งจะเปลี่ยนผ่านไปได้เร็วหรือช้า ด้วยการให้ความหมายวัฒนธรรมความเชื่อเศรษฐกิจสังคมและการเตรียมตัวและความรู้นะคะการให้ความหมายจะเหมือนกับ ที่เราเคยอธิบายในเวอร์ชันเก่าๆเนาะค่ะคิดถึงเรื่องของ หญิงตั้งครรภ์คนแรกนะคะก็คือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นมันเป็น ทางบวกหรือทางลบชอบหรือไม่ชอบ นะคะ วัฒนธรรมความเชื่อเพราะในหนังสือของเมลิสเนี่ยเขาจะยกตัวอย่าง สถานการณ์หนึ่งว่าในประเทศเกาหลีเนาะค่ะการ เปลี่ยนแปลงของการหมดประจำเดือนเนี่ยจะต้องเป็นเรื่องที่น่าอายไม่บอกใครไม่ได้แล้วก็ หญิงตั้งไม่ใช่หญิง เมโนพอสคนนั้นจะต้องผ่านประสบการณ์ซึ่งจริงๆแล้วเราเรียนเรื่องพวกนี้มาเราจะรู้ว่าอารมณ์เขาอาจจะเปลี่ยนแปลงฉุนเฉียวมีเหงื่อออกมีใดๆที่เปลี่ยนแปลงนั้นนะคะแต่ถ้าเขาอยู่ในประเทศไทยเขาก็เดินไปที่คลินิกนรีเวชเขาก็จะได้รับการรักษาแล้วเขาก็บอกคนอื่นว่า ป้ากำลัง อยู่ในตรงนี้ทุกคนก็จะ ให้อภัยป้าแต่ถ้าอยู่ในอีกที่หนึ่งเขาจะต้อง โขบกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเพราะว่าสังคมวัฒนธรรมไม่ยอมรับอย่างนี้ค่ะเพราะฉะนั้น เมลิสเขาก็เลยบอกว่า วัฒนธรรมความเชื่อและทัศนคติก็มีผลที่อาจจะ ยับยั้งหรือสนับสนุน การเปลี่ยนผ่านในภาวะหนึ่งหนึ่งโอเคไหมเนาะอันนี้เราอาจจะไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งแต่ว่าในตำราเขาบอกไว้ว่ามีสตรีที่ อยู่ในวัฒนธรรมของประเทศหนึ่งที่จะต้องโขบกับเรื่องนี้ด้วยตัวเองเพราะว่าเขาถือว่าเป็นเรื่องที่น่าอับอายไม่ควรจะบอกใครนะคะSocio economic status ครูว่านิสิตน่าจะพอ นึกภาพออกว่ามันมีผลต่อการเปลี่ยนผ่านทั้ง 4 ชนิดที่เราว่ามาเนาะค่ะแต่ว่าในตำราของเมลิสเนี่ยเขาบอกว่า ข้อค้นพบของเขาก็คือคนที่มี socio economic status ที่ต่ำกว่ามีแนวโน้มจะมีปัญหาทางจิตใจมากกว่านะคะในสตรีหมดประจำเดือนนะคะ Preparation and knowledge นะคะอันนี้เนี่ยในตำราของเมลิสพูดถึงคนบราซิลที่อพยพไปในอเมริกาว่า preparation and knowledge ในเรื่องของภาษาวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ที่ไม่เหมือนเดิมนะคะจะทำให้เป็นปัจจัยที่ทำให้การอพยพย้ายถิ่นเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนผ่านแล้วก็อยู่ในสภาวะการใหม่ได้ดีกว่านะคะอันนี้เรา ทำความเข้าใจความหมายมาแล้ว อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังตามหนังสือนะคะ personal condition หมดเป็น community condition นะคะ community condition เนี่ยเขาไม่ได้ define community เหมือน community ทั่วๆไป พอนอกตัวปุ๊บเป็น community เลยเพราะอีกอันเขาจะเป็น society เพราะฉะนั้น เราต้องดูตรงนี้นิดหนึ่งว่า คำว่า community เนี่ยเขาเนี่ยผู้ครองนะคะหรือว่าบุคคลที่น่าเชื่อถือ หรือว่า อะไรนะเขาเรียกอะไรHealth personnel คนที่เป็นบุคลากรทางสุขภาพถือว่าเป็น community condition นะคะ อันนี้ต้องดู definition ของเขานะ ถ้าเป็นเมลิสเขามองแบบนั้นนะคะ อย่างเช่นตัวอย่างนะคะ community condition ใน ตำราหลักของเมลิสที่เขายกตัวอย่างไว้ อย่างเช่นความจำกัดของทรัพยากรที่ไม่เหมาะสม การจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพหญิงตั้งครรภ์ในเวลาราชการอย่างเงี้ยทำให้หญิงตั้งครรภ์ไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้อย่างเงี้ยก็จะถือว่า community condition นี้ไม่เอื้อเข้าใจป่ะ ต่อไป society จะใหญ่ขึ้นมาอีกจะเป็น belief ของอย่างเช่น ถ้าเรื่องการตั้งครรภ์ก็คือถ้า หญิงตั้งครรภ์ teenager คนเมื่อกี้อยู่ในอเมริกากับอยู่ในประเทศไทยอ่ะ พอนึกภาพออกไหมว่าการประสบปัญหาของ society condition มันก็จะแตกต่างกันการที่ เด็กมัธยมม.5 นี่น่าจะอายุ 18 อะไรแล้วอ่ะถ้าเขาอยู่ในอีกโลกหนึ่งอ่ะเขาก็สามารถที่จะตั้งครรภ์แล้วก็คลอดแล้วก็กลับมาเรียนได้ แต่ว่าsociety condition ในโซนทางเอเชียก็ อาจจะไม่เอื้อต่อการที่จะให้เขาเป็นแบบนั้นได้ โอเคป่ะ คราวนี้เรื่องของครูไปที่ pattern of response จะขยับไปอีกกรอบหนึ่งในลูกใหญ่นะค่อยๆตามไปนะครูกำลังค่อยๆพูดกำลังจะหมดละอีกสองกรอบมันจะหมดแล้วแล้วเดี๋ยวเราทำแบบ เนาะ อาการบ่งชี้ว่าการเข้าสู่สภาวะการใหม่ได้อย่างสมบูรณ์หรือไม่เนี่ยมันจะมีในทฤษฎีที่เป็นเวอร์ชันสุดท้ายเนี่ยมันแบ่งออกเป็นสองขั้นตอน ที่เราเข้าใจ meaning ว่าตื่นขึ้นมาสุขสบายเขาแบ่งออกเป็นสองขั้นตอนเขาดูก็จะดู process indicator แล้วก็ outcome indicator เราเข้าไปดูว่า process indicator ประกอบด้วยอะไรบ้าง ประกอบด้วย feeling connected interacting แล้วก็ สถานที่และการเป็นอยู่เนี่ย location แล้วก็ being situated นะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือการสร้างความเชื่อมั่นและการจัดการก็ developing confidence and coping meaning มันจะคล้ายๆเดิมนะคะเพียงแต่ว่ามันแยกเป็นสอง step เหมือนเวลาเราให้การพยาบาลอย่างเงี้ยเราจะคาดหวังว่าคนไข้จะสามารถควบคุมน้ำตาลได้อะไรเงี้ยเราอาจจะโอ้โหไม่ได้แบบนั้น แต่ว่าเราไปแบ่ง step ว่าคนไข้ปรับพฤติกรรมการรับประทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันนะคะ แต่ว่ามันเป็น meaning ของการเปลี่ยนไปสู่สภาวะการใหม่ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่มีความสุขอะค่ะแต่ว่า มันอาจจะเป็นการดูที่ยาวเกินไปพอเวอร์ชันนี้เขาก็เลยใช้การดูเชิงกระบวนการก่อนแล้วถึงจะไปดูเชิงผลลัพธ์ ลองมาดูทีละตัวนะคะเชิงกระบวนการเมลิสบอกว่า feeling connected เนี่ยเป็นหัวใจในการเชื่อมโยงนะคะการเป็นหัวใจในการที่จะเปลี่ยนผ่านสำเร็จอย่างเช่น อันนี้ตัวอย่างในหนังสือเมลิสนะคะการที่มีความผูกพันกับบุคลากรทางสุขภาพที่สามารถเป็นที่ปรึกษาและไว้วางใจได้ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งที่อาจจะทำให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่าง ราบรื่นนะคะ feeling connected ความรู้สึกเกี่ยวข้องเชื่อมโยงผูกพันนะคะจะช่วยทำให้การเปลี่ยนผ่านเป็นไปอย่างดี interaction นะคะเมลิส ยกตัวอย่างเอาไว้ว่า ในการดูแลนะคะผู้ป่วยมะเร็งและผู้ดูแลแต่ละคู่ก็จะมี interaction ที่ต่างกันความเต็มใจความสามารถในการดูแลของผู้ดูแลปฏิกิริยาระหว่างกันระหว่างผู้ป่วยกับผู้ดูแลจะก่อให้เกิดสถานการณ์ที่ส่งเสริมให้เกิดการดูแลอย่างมีประสิทธิภาพและกลมกลืนนะคะเพราะฉะนั้นผู้ดูแลเนี่ยอาจจะมีทั้งส่วนสนับสนุนและก็ส่วนที่จะต่อต้านแล้วแต่นะคะว่าคู่ของเขาเนี่ยเป็นผู้ดูแลที่ดีก็คือก็จะสนับสนุนให้ผู้ป่วยสามารถเปลี่ยนผ่านในการที่เป็นโรคร้ายได้ดีในขณะที่ interaction ของบางคู่อาจจะทำให้กลายเป็นปัญหาหรือว่าเป็นตัวยับยั้งก็ได้นะคะ ความรู้สึกอยู่ตัวนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ในบางสถานการณ์นะคะการที่ย้ายจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะคะก็จะ ขอ เมลิสอธิบาย การที่เขามีมโนทัศน์นี้อยู่ในทฤษฎีว่าการที่ชาวบราซิลที่ย้ายอพยพนะคะหนี จากประเทศ เกิดของตัวเองไปอยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีการเปรียบเทียบการความเป็นอยู่ระหว่างสองประเทศนะคะก่อนและหลังการอพยพในแง่ของความเป็นอยู่ประสบการณ์การปฏิบัติตัวและทัศนคตินะคะจนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเขาก็จะมีความอยู่ตัวกับที่ใหม่นะคะตอนที่มาถึงครั้งแรกกับเวลาที่ เปลี่ยนไประยะหนึ่งก็จะทำให้ มีอิทธิพลต่อการที่เขาจะ feeling อยู่ตัวกับที่ใหม่นะคะ location and situated นะคะ อันนี้น่าจะสุดท้าย developing confidence and coping นะคะเมื่อเวลาผ่านไปบุคคลในทุกๆสถานการณ์ก็จะสามารถที่จะอยู่กับสิ่งใหม่ ด้วยความเชื่อมั่นลดความเครียดอันนี้ก็เป็นจุดที่จะแสดงถึงความสำเร็จ หรือว่าการเปลี่ยนผ่านไปสู่สภาวะใหม่ได้อย่างสมบูรณ์นะคะ ตัวอย่างที่เสนอไว้ก็จะเป็นเรื่องของการเข้าใจนะคะ เกี่ยวกับการรักษาการฟื้นหาการดำรงชีวิตอยู่กับที่มองไม่เห็นขาที่ตกถูกตัดขาดไปหรือว่า วิถีชีวิตใหม่ได้อย่างปกตินะคะ สุดท้ายของอันนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้กระบวนการนะคะ ก็จะเป็นเรื่องของผลลัพธ์ ผลลัพธ์อันนี้ก็คือเมื่อมันเกิด ภาวะใหม่ขึ้นกับคนที่อยู่ในสถานการณ์แล้วเนี่ยการประเมินในมุมมองของเมลลิสเนาะบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่นิสิตอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันใช่เหรอมันเข้าใจยากอะไรเงี้ยแต่ครูกำลังอธิบายสิ่งที่เมลลิสเชื่อเฉยๆนะคะเพราะนั้นเวลาที่เราเรียน ทฤษฎีอะไรเราแค่เชื่อตามเขาอะค่ะไม่ต้องไป fight กับอันนี้ ใช่ไม่เห็นจะอันนี้เราก็จะงงไปเองเนาะอันนี้แค่เล่าให้ฟังว่า ทฤษฎีนี้เขาให้องค์ประกอบไปอย่างนี้บางเรื่องที่เราไม่ get มันอาจจะไม่เข้ากับ socio culture อะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้เขามองว่า outcome indicator เนี่ยก็คือ mastery กับ สร้างอัตลักษณ์ใหม่เนาะคะ identity ใหม่เดี๋ยวเรามาดูทีละอันนะคะเวลาที่เรา mastery กับอะไรความหมายตรงไปตรงมาของคำว่า mastery ก็คือเชี่ยวชาญชำนาญ เราสามารถดำรงชีวิตอยู่กับสถานการณ์ใหม่ได้โดยเชี่ยวชาญชำนาญกับการใช้ อุปกรณ์ช่วยเดินขาเทียม หัวใจ ดวงใหม่ที่ถูก transplant ไปอันใหม่อะไรอย่างเงี้ยการกินยากดภูมิหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราสามารถที่จะ living with สถานการณ์ใหม่ได้เนี่ยมีเป็นความหมายง่ายๆของ mastery ถ้าในคำอธิบายก็จะบอกว่าการเปลี่ยนผ่านที่ดำเนินไปด้วยดีบุคคลจะสามารถแสดงพฤติกรรมสถานการณ์ใหม่แสดงถึงการปรับตัวปรับอารมณ์นะคะมีคุณภาพชีวิตที่ดีและมีความรู้สึกว่าเติบโตขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะรู้สึกมีคุณค่ามีพลังอยู่ในบทบาทใหม่ได้อย่างแข็งแกร่งสุขสบายและปกตินะคะความหมายของคำว่า mastery นะคะเพราะว่าสิ่งใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วเราผ่านกระบวนการมาหมดแล้วเรายอมรับมันแล้วเราอยู่ Integrative identity นะคะก็คือการปรับตัวเข้ากับสภาวะการใหม่อย่างที่ครูยกตัวอย่างว่าถ้ามีท้องอย่างเงี้ยก็ต้องเดินช้าลงอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่จะก้าวไปที่สูงอะไรเงี้ยการทรงตัวหรืออะไรมันไม่เหมือนเดิมแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าใคร คนอื่นอาจจะท้องแต่ไม่ต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งกีดขวางอย่างครูว่าครูยังจำได้เลยว่าเอ้าเดินไปถึงแล้วงงทำยังไงวะยกไม่ได้อะไรเงี้ยคือรู้สึกไม่มั่นใจที่จะยืนบนขาข้างเดียวแล้วก็ข้ามสิ่งกีดขวางก็ใช้วิธีเดินอ้อมทั้งที่มันเป็นที่เดิมของตึกที่ต้องไปสอนน่ะฉันเคยเดินผ่านแล้วก็ยกขาก้าวไปอย่างเงี้ยวันนึงท้องฉันใหญ่ทำไงฉันเดินไปถึงยกขาไม่ได้อย่างเงี้ยหรือว่าคือไม่กล้าค่ะรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ปลอดภัยอะไรอย่างเงี้ยแล้ว ก็จะมีแบบ คือมันจะเป็น pattern ของการคนที่อายุมากขึ้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เขาจะรู้ว่าทำยังไงเขาจะไม่ลื่นล้มอะไรอย่างเงี้ยหรือตอนท้องก็ยังมีอีกว่า จะเป็นคนที่ขี้ร้อนก็จะออกกำลังกายโดยการ ว่ายน้ำว่ายจนวันหนึ่ง lifeguard เขาก็เดินมาว่าอาจารย์เวลาฉันลงอ่ะอาจารย์ต้องเอาหลังลงไม่ใช่เอาหน้าลงอย่างนั้นเดี๋ยวหน้าจะคว่ำลงไปว่าท้องมันใหญ่ไงท้องมันใหญ่เขาก็จะแบบเขาค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเขาก็เห็นครูว่ายของครูอยู่วันหนึ่งเขาก็เดินเข้ามาครู นึกออกไหมว่าถ้าเรายังไม่ concern กับเรื่องเนี้ยเวลาเราเดินลงสระว่ายน้ำเราก็ลงบันไดแล้วก็เอาหน้าลงไปอย่างเงี้ยไงหรือบางคนอาจจะแบบว่า play safe เอาหลังลงตั้งแต่แรกก็ไม่รู้นะแต่ครูว่ายน้ำมาตั้งแต่เด็กครูก็ลงแบบเอาหน้าลงไปตั้งแต่เด็กไงแล้วก็วันหนึ่งก็ไม่ได้รู้ด้วยตัวเองคนที่เขาคุมสระอยู่อ่ะเขาคงเห็นท่าไม่ดีแล้วท้องใหญ่หน้าคว่ำตูมลงไปเขาวิ่งเข้ามาแล้วก็บอกว่าอาจารย์จะลงแบบนี้ได้มันไม่ปลอดภัยอาจารย์ต้องเอาหลังลงอะไรอย่างเงี้ย อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็คือมันจะเปลี่ยน identity ใหม่นะคะแล้วความ concern นั้นจะอยู่กับเราโดยที่ไม่หายไปแล้วเขาไม่ต้องมาบอกเราอีกครั้งหนึ่งแล้วในครั้งต่อไปเราก็จะรู้จักที่จะระวังสิ่งกีดขวางเอาหลังลงหรือว่าคอยเดินอย่างเช่นเนี่ยค่ะ ตอนนี้บริเวณที่จอดรถเนื่องจากฝนมันตกทุกวันมันมีตะไคร่กันหมดเลยแล้วครูก็แก่แล้วเนาะจากปีที่นับว่าจบแล้วบางคนบอกว่าหนูเพิ่งเกิดอะครูใกล้เกษียณแล้วครูก็จะเริ่มใส่รองเท้าที่เป็น ไม่ใส่รองเท้าส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะระมัดระวังว่าถ้าฉันล้มไปก็จะลำบากเพราะว่าอายุเยอะแล้วอย่างเงี้ยค่ะมันจะไม่เปลี่ยนไปแล้วประสบการณ์ที่มันสอนเราว่าไม่เหมือนเดิมนะไม่คล่องแคล่วเหมือนเดิมแล้วอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหมตัวนี้มันจะสร้างอัตลักษณ์ใหม่อะค่ะก็จะเดินช้าลงจะอะไรก็ว่าไป เหมือนเปลี่ยนเป็นคนใหม่ เห็นไหมคะ คราวนี้ nursing therapeutic นะคะเขียนไว้ว่า same ก็คือเหมือนเดิมที่เคยอธิบายไปเมื่อชั่วโมงก่อนว่าหน้าที่ของพยาบาลต่อการดูแลคนไข้โดยใช้ดูแล client ก็ได้เพราะว่าบางคนก็ไม่ได้เป็นคนไข้นะคะในของทฤษฎีนี้ก็จะบอกว่าพยาบาลต้องประเมินความพร้อมแล้วก็เตรียมนะคะแล้วก็ใช้บทบาทเสริมยังไงค่อยๆดู สิ่งที่ต้อง concern ก็คือแต่ละคนมีความแตกต่างกันแตกต่างด้วยมโนทัศน์ทั้งหมดจะเห็นว่าการตั้งครรภ์ครั้งแรกของผู้รับบริการสองคนไม่เหมือนกันโดยสิ้นเชิงตั้งแต่เขาอายุไม่เท่ากันความพร้อมเขาไม่เท่ากันเขามีความรู้ไม่เท่ากันเขา willing หรือว่า มีความยินดีกับการมีครรภ์ไม่เหมือนกันอย่างนี้ค่ะอย่างแรกที่พยาบาลจะต้องคิดก็คือมันไม่เหมือนกัน แล้วก็ประเมินปัจจัยส่วนบุคคลที่เป็นปัจจัยเอื้อต่อการเปลี่ยนผ่านเราต้องค่อยๆดูว่าเขาให้ meaning ว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเวลา assess ต้อง assess ด้วยมโนทัศน์ย่อยๆพวกนั้นแล้วมาสรุปว่าทั้งหมดทั้งมวลของคนไข้คนนั้นเอื้อหรือว่ายับยั้งเนาะค่ะ ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือ preparation สิ่งที่พยาบาลจะทำให้ได้ก็คือให้ education กับการปรับสิ่งแวดล้อมนะคะนั่นก็คือเราอาจจะมีวิธีหลาย ๆ อย่างในการที่จะทำให้เขาสามารถที่จะมันมีองค์ประกอบที่บอกว่าการวางแผนล่วงหน้านะคะหรือความรู้จะทำให้เขาเปลี่ยนผ่านไปได้ดีเพราะฉะนั้นทฤษฎีนี้เมลิสก็บอกว่าบทบาทของพยาบาลก็คือการเตรียมความพร้อมให้ผู้รับบริการเข้าสู่สภาวะใหม่ได้อย่างแรกก็คือการให้ความรู้อย่างที่สองก็คือการ จัดสิ่งแวดล้อมครูไม่ได้ลง detail เพราะว่าเราเป็นพยาบาลกันอยู่แล้วเรารู้อยู่แล้วว่าถ้าครูพูดว่าให้ความรู้คือทำอะไรแล้วก็จัดสภาพแวดล้อมคืออะไรแต่ถ้าจะถามก็ถามได้นะ คนที่กลับมาจากผ่าตัดต้องใช้อะไรนะ walker หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนที่มาโรงพยาบาลด้วยหกล้มสะโพกหักอย่างเงี้ยแล้วถ้าเขายังอยู่ที่เดิมเขาอาจจะหกล้มได้ก่อนกลับบ้านพยาบาลต้องรู้ว่าที่หกล้มมาเนี่ยพื้นมัน ลื่น ไฟมันไม่สว่างหรือใดๆก็ตามอย่างเงี้ยเพราะไม่งั้นจะเป็นซ้ำกลับมาอีกเพราะเขาต้องกลับไปอยู่ที่เดิมของเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ role supplement นะคะอันนี้ก็คือเป็น role clarification พยาบาลอาจจะต้องช่วยเหลือในการ clarify ว่าบทบาทใหม่ของผู้รับบริการที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปจากการ transition ในแบบต่างๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะคะแล้วก็การ role taking นะคะอาจจะมีเรื่องของกลุ่มนะคะในการที่จะช่วยเหลือสนับสนุนอันนี้ไม่ได้หมายความว่าทำ role play นะแต่หมายความว่าแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะให้เขาปรับบทบาทใหม่ได้โดยประสบการณ์ของคนที่เคยผ่านมาแล้วนะคะ คราวนี้พสุดท้ายก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของงานวิจัยต่างๆที่ใช้ทฤษฎีการเปลี่ยนผ่านมาเป็นกรอบนะคะก็ถ้าเป็นงานวิจัยในคลินิกก็จะเป็น ถ้าในต่างประเทศก็จะมีเรื่องของ self care ในคนไข้ heart failure นะคะมี experience ของ immigrant นี่คือผู้อพยพนะคะที่มีผู้หญิงด้วยแล้วก็เป็น DM ด้วยนะคะแล้วก็มีเรื่องของการเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นคุณแม่อันนี้ก็เป็น motherhood เหมือนกันในคุณแม่ที่มีลูกอยู่ใน NICU ออกลูกมามีความคาดหวังว่าลูกของฉันจะเป็นเด็กที่แข็งแรงแต่ว่า พอออกมาแล้วก็เกิดเหตุอะไรก็ตามที่จะต้องไปอยู่ใน neonatal intensive care unit อย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็น mother role เหมือนกัน อันนี้เป็น menopause นะคะสามารถที่จะดูได้ ถ้าเป็นภาษาไทยเนาะอันนี้ก็เป็นอาจารย์ของเราอาจารย์อดาเป็นหนุ่มได้เจอ อันนี้เป็นวิทยานิพนธ์ปาโทของอาจารย์ค่ะ เป็นปัจจัยที่มีความสำคัญของการฟื้นตัวหลังผ่าตัดของผู้ป่วยที่ได้รับการผ่าตัดช่องท้องใช้ทฤษฎี transition นะคะการเปลี่ยนผ่านของ การใช้ยารักษาเบาหวานจากอินซูลินเป็นชนิดกินเป็นชนิดฉีดของ DM type 2 ถ้าใครอยู่กับคนไข้พวกนี้เราจะรู้ว่าเรามักจะขู่คนไข้ว่าถ้าควบคุมน้ำตาลไม่ดีเดี๋ยวต้องฉีดยานะพอถึงวันหนึ่งที่มันควบคุมไม่ดีจริงๆคนไข้รู้สึกผิดรู้สึกล้มเหลวรู้สึกว่าฉันมาถึงจุดที่น่ากลัวแล้วเพราะว่าต้องเปลี่ยนจากการกินยาเป็นการฉีดยาแล้วการฉีดยาเนี่ยถ้าคนไข้ไม่สามารถมาฉีดที่โรงพยาบาลได้ทุกวันแปลว่าคนไข้ต้องฉีดเองคนไข้บางคนกลัวเข็มฉีดยาบางคนแก่เกินกว่าที่จะเห็น unit เล็กๆที่ถ้ามันเกินนั้นมันจะเกิดปัญหาเพราะนั้นมันจะมี transition ของการเปลี่ยนจากการกินรักษาด้วยการกินยาเป็นการฉีดยาอันนี้เมลิก็ ทฤษฎีเมลิก็สามารถอธิบายได้ นะคะอีกอันนึงอันนี้จะเป็นการ เปลี่ยนผ่านที่เกิดขึ้นหลายๆอันพร้อมกันนะคะ ความต้องการอันนี้เป็น qualitative study ที่พูดถึงความต้องการในการดูแลและความพร้อมในการดูแลตนเองระหว่างเข้ารับการศึกษาโดย โทษเข้ารับการรักษาโดยเคมีบำบัดของผู้ป่วยวัยรุ่นนิสิตมองเห็นไหมว่าใน situation นี้เนี่ย client มี transition สองอย่างเกิดขึ้นพร้อมกัน ก็คือ health illness transition ในการป่วยเป็นมะเร็งกับ transition developmental transition ในการเข้าสู่วัยรุ่นอย่างเงี้ยค่ะอันนี้คือการตัวอย่างของการที่มีไม่ใช่ single pattern ไม่ใช่ single นะคะเขาก็จะมี transition ที่ยากลำบากกว่าปกตินะคะ อันนี้จะเป็นในการศึกษาพยาบาลเนาะถ้าใครเป็นอาจารย์เนาะก็จะเป็น เนี่ยก็อันนี้จะเป็นใน Student Nurse อย่างเงี้ยค่ะเนาะ ก็จะมีอยู่ที่นิสิตจะสามารถเอาชื่อที่สนใจ search เข้าไปดู full paper ได้ มีงานวิจัยแขวนเอาไว้ให้ มีตัวอย่างการนำไปใช้แขวนเอาไว้ให้ หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่ครูเอามาแปลและทำเป็นชีตแขวนอยู่ในมีอยู่ในอินเทอร์เน็ตเหมือนกัน จะมีchapter ที่พูดถึง development ของทฤษฎีทั้งสาม phase อยู่ในนั้น มีตัวอย่างที่ครูยกตัวอย่างอยู่ในเล่มนี้ สามารถ search ได้จากอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่อยากใช้ทฤษฎีนี้ในการที่จะไปทำวิจัยวิทยานิพนธ์ของตัวเองเนาะ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างอื่นๆอีกเนาะ เนื่องจากว่าในปีก่อนๆนะเราจะเรียนกัน 4 ชั่วโมง แล้วก็ไม่มีpresent รวมข้างท้ายมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ตัวอย่างงานวิจัยพวกนี้ก็เคยใช้เอามา study ในห้องครูไม่ได้ตัดทิ้งเพราะว่าเผื่อใครสนใจตัวแปรไหนก็ไป search หา full paper มา แต่เราจะไม่discuss กันในชั่วโมงนี้เนาะต่างคนต่างทำเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บคะแนนแล้วเดี๋ยวคนข้างๆก็เตรียมตรวจแล้วก็เซ็นชื่อแต่เฉลยเนาะตอนที่ตรวจอะครูอะจะเป็นคนเฉลยนะ ไม่ยากแล้วก็จะตอบคำถามว่าข้อสอบออกอะไรข้อสอบจะออกแบบนี้แต่เราจะเปลี่ยนเป็นเคสเนาะ